เพราะเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันที่ 5 กุมภาเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกนะ ก้อนแรกออกเลยนะครับ 14 ล้านคน 14 ล้านคนออกคนละพัน <laughs> คำนวณเข้าไปดู เขารอจะจ่ายเงินอยู่แล้วก็จะไปซื้อที่ไหนล่ะครับ ไปร้านคนละครึ่งนี่บัตรคนจนนี่ไปซื้อร้านคนละครึ่งได้แล้วนะ ร้านธงฟ้าก็ได้นะ ร้านของเขาสวัสดิการแห่งรัฐเดิมเขาก็ได้นะ ใครเปิดร้านเราชนะ รีบติดป้ายสแกนเอารูปมาติดเลย นี่ร้านเราชนะ นี่ร้านคนละครึ่งได้หมดเลย เขาจะเอาบัตรมาสแกนซื้อของที่ร้านของท่าน ถ้าท่านช้าท่านก็เสียโอกาส ไม่ร่วมก็ยาก และผมจะบอกให้นะ วันนี้ร้านค้าโมเดิร์นเทรดนะครับ พวกแฟมิลี่มาร์ทพวกห้างสรรพสินค้า พวกเซเว่นเนี่ยวันนี้ ร้องแล้วครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าร้องแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้ประโยชน์จากเม็ดเงินตรงนี้นะ เขาอาจจะได้บ้างโดยทางอ้อมนะ มีคนไปซื้อของเขามาขายต่ออย่างนี้เป็นต้นนะ แต่วันนี้เขาก็มาเรียกร้องรัฐแล้วว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยเขาด้วยนะเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังในช่วงท้ายอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ากระทรวงพาณิชย์นี่เขาก็กระตุ้นตรงนี้กันอยู่ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำตรงนี้ครับว่า เงินประมาณ250,000 ล้านนี่บวกของประกันสังคมเนี่ยผมเอาประมาณการนะ กับผู้ที่จะไปซื้อของผ่านบัตรผ่านเป๋าตังนะครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2 ชนิดนี้นะประมาณ 40 ล้านคน ไปซื้อของที่ร้านค้า 1.2 ล้านร้านค้าทั่วประเทศ นะครับ เพราะฉะนั้นรีบเข้าโครงการโดยด่วนก่อนที่ท่านจะตกขบวนรถไฟครับคุณผู้ชมครับ